จักอยู่ทางในมีงูมีหยังบ่ฮู้เลยนั่น หมกปลาป้าพี่น้องงามๆเลย สุกแล้วหนึ่ง สบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องน้ำ อ่า อี พี นี้เนาะ อี พี นี้แม่น้องน้ำกะสิมาแขวนต้นแล้วพี่น้องเกี่ยมบุญห่อข้าวมื้ออื่นนี่เนาะกะสิเฮ็ดผ้าข้าวแล้วก็เฮ็ดต้นนี่เนาะต้นเงิน ข้าวกับมากะเกี่ยมเนาะเมื่อกี้นี่แม่น้องน้ำไปซื้อ ถุงยางใส่เงินเนาะไปซื้อถุงยางใส่เงิน แล้วก็ไปเปลี่ยนเงินน้อยเนาะ นี่พี่น้องไปเปลี่ยนเงินน้อยใบสองพันกีบมาห้อย มาห้อยใส่ต้นเนาะให้มันงามพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้ใส่หลายดอกเพราะว่าเงินน้อยเฮาบ่พอเนาะมันบ่ค่อยมีน้องน้ำมาสบายดีก่อนไว้
สบายดี
น้องน้ำสิเฮ็ดซอยแม่บ่ โดยละแม่
โดย
<laughs> น้องน้ำเพิ่นเฮ็ดซอยแม่เด้อจังได้บุญหลายๆเด้อ น้องน้ำมานั่งอยู่นี่ มานั่งนี่ก็ได้แม่สิยับมาเด้อ
ตายแล้วก็ขึ้นสวรรค์นั่นบอก
ตายแล้วก็ขึ้นสวรรค์ เฮ้ยบ่เว้าเท่านั้น เราต้องมีอายุยืนดนๆเนาะ เราจะอยู่จนแก่เป็นคุณตาเป็นคุณยายแก่ๆพู้นเนาะ โอเคบ่
มันนานพอ
โอเคบ่อืม
มันนานพอแท้
หอมแท้มาไม่หอมนะ อืม
แม่เขาหิวน้ำ
นี่ กินน้ำ จะมาส่วนน้องน้ำเอาเงินใส่ซองนี่เอาเงินใส่ซองจังสี น้องน้ำก็ใส่เปลี่ยนอยู่ ลองมึงเด้อ เด็ก ใส่ซองนะนี้เนาะอยู่ลาวเราเฮ็ดต้นมันใส่ซองนะนี้แล้วก็จะเอามาติดใส่ ประมาณนี้ เห็นบ่
ว่าใจสุดเท่
น้องน้ำลองเฮ็ดลองเบิ่งดูน้องน้ำขยี้นะนี่เอาเบื้องนี้เฮ็ด ขยี้เบิ่งดู ขยี้เบิ่ง ขยี้แล้วมันก็เป็นรอยแบบนี้แล้วน้องน้ำก็เอาใบป้อนลง
อืม
เอามือยับลง ดึงทางนี้เข้า เบื้องนี้ปะก่อน แล้วแม่เฮ็ดให้ นี่ น้ำดึงมานี่แล้วค่อยเอาเข้า บ่แม่นแบบนั้น
ต้องขอดูบอก
นี่ไอ้น้ำเอาเข้าแบบนี้เอามือแหย่เข้ามานี่
อ่า
เพิ่นก็อยากช่วยพี่น้อง น้องน้ำก็อยากช่วยแม่ อยากช่วยม้างบ่ อยากช่วยม้างบ่นี่ สวยบ่สวยบ่
สวย
แล้วแม่น้องน้ำแขวนต้นแล้วแล้วพี่น้อง นี่เนาะต้น ต้นเห็ดเฮ็ดต้นอยู่ทางฝั่งลาวเขาก็จะประมาณนี้ต้นแบบธรรมดาพี่น้อง บ่ได้ใส่หยังหลาย ของกินแล้วแม่น้องน้ำสิใส่ผ้าขาวเอาเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันตอนแลงต่อเฮ็ดกินต่อ มาต่อพี่น้องแรงๆมาแม่น้องน้ำเกี่ยมจะเฮ็ดหมกปลาเนาะ เฮ็ดหมกปลาเฮ็ดซุปผักเฮ็ดแจ่วเฮ็ดปวกใส่ผ้าเข้า ตอนนี้มาเอาหัวสิไข่ก่อนหัวสิไข่อยู่นี้ ทางนั้นนะเข้าบ่ได้แล้วมันหก มันหกเข้าบ่ได้เราได้เอาทางลัด <laughs> ทางลัดจะได้เน่มือเอา อันนี้ก็หกนี่ผัวบ่ผัวบ่อัน บ่ตัด จักอยู่ทางในมีงูมีหยังบ่ฮู้เลยนั่น เอาแบบนี้ คุณสามีกับมีเวียก โอ้ยแขนนี่จนเป็นซ้ำหมดละ นี่มีแต่หัวเยอะๆ ไปใส่มกปอกมกปลา โอ้ยเจ็บเลย เจ็บแขนเลย มันหกโพดพี่น้องทางนั้นเข้าบ่ได้ คันเข้าได้ทางนั้นมันก็บ่ได้ลำบากดอก มันก็ไม่ลำบากดอก คือไปลักเครื่องเขานี่แหละเนาะ คือไปลักเอาเครื่องเขาอยู่สวนนี่แหละ พอแล้วติเนาะหมกปลา หลายพันนี่แหละ แต่ว่าบางเทื่อเขาใส่ต้มนั่นต้มนี่ เอาอีกหัวหนึ่งซะ เอาออกก็ได้แต่ว่าบางเทื่อมันบ่ได้อัด พอแล้วนี่มีแต่หัวใหญ่ๆ อยากเฮ็ดสวนนี่ ไปวันนี้ไปเฮ็ดมก แม่น้องน้ำสิเฮ็ดหมกป่าหมกปลาปากพี่น้องงามๆเลยเนาะ น้องน้ำสิเฮ็ดหมกปลาปาก อ่าไว้ใส่อันข้าวมื้ออื่นเนาะพี่น้อง เด้ งามๆเลยปลาปากปลาปากปิ่น <laughs> บ่แม่นเนาะอันนี้มัน อันนั้นแล้ว มื้อนี้เวียกหลายแฮงพี่น้องยัง สินึ่งเผือกนึ่งมันเนาะไว้ใส่ พาข้าว ตอนสวยพัดแม่น้องน้ำอันบ่ได้มาเฮ็ดผ้าข้าวเออบ่ได้เฮ็ดมาเฮ็ดของกินไว้เนาะเพราะว่าตอนสวยหั้นก็ขายเครื่องอยู่ตลาดพี่น้อง ลักษณะว่าเงินก็อยากได้บุญก็อยากเฮ็ด <laughs> จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ เงินก็อยากได้บุญก็อยากเฮ็ด ก็เลยปิดร้านมาตอนแลงก็เลยมาเกี่ยมเฮ็ดของกินนี่ เฮ็ดไว้แล้วมื้ออื่นเช้าเราก็จะอุ่นเอาตอนเช้าเนาะ เพราะว่าคันมื้ออื่นสิเฮ็ดมันบ่ทัน เราสิเฮ็ดเข้าตู้ไว้แล้วจั่งสิอุ่นเอาเนาะพี่น้อง ตอนใหญ่ขนาด ปลามันใหญ่ก็เลย ซีนได้บักหลายๆอันที่ขาวๆนี่แม่นน้ำมันเนาะเพิ่นมันมันแท้มันว่าหลายเวียก เฮ็ดน้ำเผือกน้ำมันเนาะไปนึ่งเผือกนึ่งมัน แม่น้องน้ำยังบ่ได้กินข้าวแลงเลยนี่ เอาอันนี้ไปนึ่งก่อนจังสิกินพี่น้องเอ้ยเวียกยังหลายแฮง มันอันนี้พี่น้องมันอันนี้ทางฝั่งไทยเอิ้นมันหยังพี่น้อง อยู่ลาวเอิ้นมันต้นพี่น้อง นี่ เปลือกมันเป็นจังซี่ อยู่ลาวเอิ้นมันต้น มาเบิ่ง เบิ่งจักมันสิสุกหรือยังเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้ใส่อัน ยังบ่ได้ใส่มักอึยังบ่ได้ใส่อันนี้ เริ่มใกล้สิสุกแล้ว สุกแล้วหนึ่งเผือกหนึ่งมันเด้ยเผือกยังบ่สุกเนาะเผือกอยู่นี้ เผือกยังบ่สุก <laughs> อันนี้มัน มันด่างมันตุนแล้วก็หมากอื้อเนาะ เพื่อสิแล้วแต่ละเยื่อง สี่ห้าโมง ห่อเองบ่งามปานใดพี่น้อง บ่งามปานใด ไปดีตอนเช้าๆพี่น้อง พอดีแม่น้องน้ำตื่น ตื่นมามื้อนี้ก็สามโมงครึ่งตอนเช้าเนาะมา มาต่อมาเฮ็ด มาเฮ็ดกินของกินของอยู่เนาะ อันจะน้อยเราจะไปวัดพี่น้อง แม่น้องน้ำยังบ่ได้ล้างมังไม้เนาะ นี่ อันนี้เป็นมังไม้ที่ซื้อมาเนาะยังบ่ทันได้ล้าง เดี๋ยวเราจะล้างใส่ผ้าเข้านะพี่น้อง ตอนนี้ก็ค้างหวดข้าวแล้วเนาะค้างหวดข้าวแล้ว อันนี้ก็ มีลวกผักพี่น้องลวกผักค้างหวดข้าวแล้วแล้วก็ จะอุ่นจะอุ่นเป็นข้าวต้มขนมเมื่อวานนี้เนาะ
ขอให้สุขยิ่งยิ่งเกินไป ตราบท่อเท่า เข้าสู่พระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้านั้นเถิดสาธุ สาธุ สาธุ
จับเด้อสา
จับจับ
อยาก
โอ้สร้างกันได้มันเข้าเนาะ
ตามเพื่อนตามเพื่อน โอ้ได้ยินเสียงคองวะ
ใส่ในแบบพาน้อย
การเก็บให้ข้าวหวานกับทันกัน ข้าวก็ยังอยู่ในตู้นะ มันบ่ทันเบอร์ บ่น้ำมันนะยังมีอยู่แต่ข้าวหวานเล่นบ่ทันกันนะ ข้าวก็พูดไว้แต่เมื่อคืนนี่ข้าวไป กาไปเฮ็ดเองมาแล้วเนาะหลายอย่างเขาเกี่ยวสิเกี่ยวบ่ทัน อ่า ลาส่งให้แม่นะลูก แม่ไปอัพแสงเอา นี่มาเฟซแม่ลูก เออ WhatsApp ก็ได้ อ่านเมื่อคืนนี่นะแม่บ่ได้ จะน้อยมากแต่เป็นบัวมากของเขา ศูนย์สองศูนย์เก้าเจ็ดสาม หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ทักไปแล้วส่งทักไปไปเลยละโทรศัพท์
พาเข้าพี่น้อง เข้าหมด มาสาวลูกตัวหนึ่ง
เข้ามาไว้
หลังจากนั้นมาแล้วล่ะ พระเจ้าพิมพิสารว่าเฮ็ดอะไรจังสีอัน อันช่วยเหลือผู้เพศนี้ได้ ก็เลยพระพุทธเจ้าบอกว่าอุทิศส่วนบุญกุศลเวลาเฮาเฮ็ดบุญเฮาจังน้ำล้างน้ำอุทกังแปลว่าหยาดน้ำแปลภาษาลาวเฮา ล้างน้ำอุทกังอุทกังแปลว่าน้ำล่ะห้องบอกห้องบอกมาหับมาหับแล้วอ่าเป็นน้องสะทิพย์มันบอกเวลาเฮาหยาดน้ำจะไปตองห้องมันบอกให้มันสะอาดนะบอกมือลัดมันบอกจิตติ้งขึ้นมาว่าเนี่ย งาม ปานนางฟ้าแต่ว่าผมมีเสื้อผ้าใส่ มาขอน้ำพระเจ้าพิมพิสารอีก โอ้ยยังแล้วนายเอ่ยวาสนายังบ่มีเสื้อผ้าใส่ อาจจะมีอานิสงส์เหตุอัน บริขารแปดประการ นะบริขารแปดประการคือยังเฮาเห็ดต้นก็ให้มีเครื่องแปดทุกมือนั้นเป็นต้นเงินต้นคำเพิ่นเอาเงินไปซื้อเอา แต่เมื่อก่อนล่ะมันจะมีมักพริกแป้งนัวถ้า ผู้เฒ่าเพิ่นสิรู้จักเนาะมักพริกแป้งนัวหัวสิงไข่บ่อีหยังไปแขวนใส่ต้นแล้วเฮ็ดกระตาใส่แบบนั้นน่ะถูกต้องตามฮีตของประเพณีลาวเฮาอย่างถูกต้องนะ เห็นใส่กระตาแล้วใส่มะพร้าวแล้วเอาพริกเอาเกลือเอาหยังใส่ที่ก็เห็นเนาะไปเที่ยวบ้านนอกแม่นบ่ นะอันนั้นแหละห้องว่าต้นบริขารแปดประการอานิสงส์สำเดียวกับกองบุญ นะถ้าเห็นต้นไปนะ อายังว่าในการถวาย บุญเข้าประดับดินเวลาเข้าไป เอากะไปหยาดน้ำแล้วห้องบอกเพิ่นมากินแล้วบอกให้เขาอนุโมทนาบุญนำไหน ถ้าเมื่อใดเขาอนุโมทนาบุญล่ะอานิสงส์มันจะขึ้นมาคูณสอง อ่ามันจะได้ครบองค์ประกอบ และเนาะโยมเนาะ คำเงินมาแล้ว
สำเร็จแล้วพี่น้องเฮ็ดพาเข้าอยู่วัดแล้วตอนนี้แม่น้องน้ำกลับไปล้างถ้วยล้างบ่วงไปล้างห้องน้ำ ไปล้างห้องน้ำมาเนาะ <laughs> ห้องน้ำอยู่วัดพี่น้อง อ่าเดี๋ยวแม่น้องน้ำเอาวิวให้เบิ่ง อันนี้ น้ำตก ทางหลังนี่เป็นน้ำตก ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเกี่ยมใส่บาตรเนาะ เกี่ยมโต๊ะตั้งไว้ใส่บาตร เฮามาเบิ่งน้ำตก
อ่าเขาจะได้เข้าซ่อม
ยิ้มเด้อ สาว สาวบ้านอุดมสุข มีแต่ผู้สวยๆ สาวสารพัน
สาวสาวสาว
<laughs>
อ้าวเดี๋ยวนี้ก็มีวะ
อ่า
ข้าทั้งหลายได้คำจังหันมีธรรมผู้พันและเมียงมา เทผงขน้อยอุปถากแห่งคุณแก้วทั้งสามประการคอย ตังอรหังนาคังอภุสมาอธิกัลยาณังมัตติกัลยาณังปริโยสนากัลยาณังสัทธังสัพพยัญชนะ
สิว กำลังจะไปใส่บาตร
จีวราปาลีปุณณังปาริสุทธังพมจาริยัง
เปียกเบิดเลยฝนหากระเอื้อนพี่น้อง
สาธุสาธุไสยตุไสยาปาริตังภูตมังคลังสกจังรัตนังโล มา
บ่เห็นเอามุ้ยเนาะมื้อนี้เนาะ
คารวะเลย
อยู่ไสตื่นสวยแล้วบ่ได้มา
เอาคารวะเลยเด้อกาย ทุกขยกัมมังวาจีกัมมังมโนกัมมังสัพพะปะปังอุทังอโหสิกายกัมมังวาจีกัมมังมโนกัมมังสัพพะปะปังธัมมังอโหสิกายกัมมังวาจีกัมมังมโนกัมมังสัพพะปะปังสังฆังอโห
คนหลายพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง สังฆังสรณัง สิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ